หลังจากที่มีกระแสเกิดขึ้น แล้วก็แน่นอนทางทนายเดชากิติวิทยานันท์เนี่ยเขาก็ไปนั่งคุยกับพี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็พูดกันตามตรงไม่ได้เข้าข้างใคร ถ้าคุณผู้ชมจำได้คลิปของท่านววชิระเมธี ทนายเดชาเนี่ยประกาศบอกแล้วว่าเนี่ยสิ่งที่ทางด้านของท่านววชิระเมธีเนี่ยออกไปพูด มันเหมือนกับเป็นการจูงใจเนี่ยให้คนเนี่ยมาสมัครที่ดิไอคอนหรือไม่ แล้วทนายเดชาเองก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความดำเนินคดี ปรากฏวันนี้ไปแล้วนะฮะ ทนายกุ้ง ทนายคลายทุกข์ คุณอำนวยพรมณีวันว่ายังไง
บอกเลยนะคะวันนี้ที่มายื่นร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเนี่ยก็คือข้อหาสนับสนุนให้บริษัทไอคอนฉ้อโกงประชาชน และที่มาร้องทุกข์ก็สืบเนื่องมาจากว่าท่านวเคยไปพูดเทศให้ตัวแทนบริษัทฟังกว่าพันคนแล้ว และมีการตัดคลิปมาจนกลายเป็นไวรัล
เช่นคำพูดที่ว่าตื่นมารวยเลยนะลูกเอ้ย ทำอย่างนั้นก็บริษัทดิไอคอนแล้ว ตอนนั้นยังไม่รู้จักดิไอคอน แต่ก็มีโฆษณาแล้ว ถือว่าเป็นการตอกย้ำ ทำให้คนที่กำลังตัดสินใจลงทุนกับดิไอคอนได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันหลักฐานทั้งหมดนอกจากจะยื่นเรื่องให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้ว จะไปสำนักพุทธด้วย ลองฟังเสียงทางด้านทนายกุ้งดูหน่อยฮะ
ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีกับพระอาจารย์วอนะคะค่ะก็คือข้อหาสนับสนุน การที่บริษัทไอคอนโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน ซึ่งมันเกิดจากคลิปไวรัลต่างๆ ที่เป็นการที่พระอาจารย์วอเนี่ยไปเทศผู้ชักชวนนะคะที่ ไปพูดได้ให้ตัวแทนของบริษัทไอคอนฟัง ซึ่งมีคนฟังน่าจะประมาณมากกว่าเป็นกว่าพันคนด้วยซ้ำนะคะหลังจากนั้นก็มีการคลิปนะมีการตัดคลิปออกมาเป็นไวรัลเลย ซึ่งในเนื้อหาประเด็นในบางส่วนเนี่ยก็พูดถึงว่า ตื่นตื่นมาคือรวยเลยลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอน ตอนนั้นยังไม่รู้จักดิไอคอนแต่โฆษณาให้แล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็นการตอกย้ำคนเรามองว่าคนที่กำลังลังเลลังเลที่จะตัดสินใจลงทุนกับดิไอคอนนะคะแต่มันก็เป็นง่ายขึ้นเป็นการคำพูดนี้หรือทุกคนได้ยินเนี่ยมันเป็นการง่ายขึ้นไหมที่ไปช่วยการตัดสินใจของคนที่จะมาลงทุน
นี่ครับคุณผู้ชมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคือมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวของท่านววชิระเมธีเนี่ยณวันนี้ท่านยังไม่มีกำหนดกลับนะฮะเพราะท่านอยู่ที่ญี่ปุ่นล่าสุดเนี่ยพอมันมีการยื่นเรื่องเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีคลิปตัวที่สองเมื่อวานนี้ที่เพิ่งเปิดไปเอาละไอ้คลิปตัวที่หนึ่งไม่ต้องฟังซ้ำแล้วแต่คลิปตัวเนี้ยหลายคนบอกโอ้โหมันค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีคำว่าดักดานอย่างเงี้ยอ่ะไม่เชื่อลองฟังดูหน่อย
เวลาตัวเองจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้ นี่แหละเราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลก คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้างเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบติดตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปเขาที่แล้วก็ไป ไม่ได้อะไรมากกลับมาหัวแดงต่างาก นี่เขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ยพระรูปไหนก็เทศเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่ นี่เป็นไม้กระดานต่อไป
คุณผู้ชมครับอ่าแต่ก็ถ้าให้ความเป็นธรรมท่านวอสักนิดหนึ่งคือท่านเนี่ยเวลาไปเทศฉากหลังไว้เป็นดิไอคอน
ค่ะ
แต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าใครที่ไม่ได้มาสัมมนากับดิไอคอนจะดักดานแต่ท่านก็ไม่ได้เอ่ยขนาดนั้นแต่พอมันมีคำแบบนี้แล้วฉากหลังเป็นดิไอคอน แล้วคลิปนี้มาถูกเอาไปเผยแพร่ด้วยไงฮะกับกลุ่มบรรดาพวกนี้มันก็เลยทำให้คนอาจจะมองเอ๊ะท่านวอไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับดิไอคอนหรือไม่จนกระทั่งวันนี้ทนายเดชาก็ให้ทนายกุ้งไปยื่นเรื่องอย่างที่บอกเดี๋ยวผิดถูกไปต้องพิสูจน์กันเนี่ยนะฮะแต่น่าสนใจคือแพรรี่อดีตมิสปเรียนเก้าประโยคคุณผู้ชมฮะแพรรี่เมื่อคืนนี้แก
ค่ะ
ประเด็นของอาจารย์วอนะ
ก็ไลฟ์สดแล้วแพรรี่เองเนี่ยก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะสำหรับในส่วนของท่านวอที่มีการเทศแพรรี่บอกว่าเอาจริงเขาเห็นแล้วภาพท่านวอฮะที่เทศ ขณะเดียวกันข้อความที่ท่านวอไปโพสต์ถึงพี่หนุ่มกรรชัยอย่างคำว่าฆาตกรต่อเนื่องซึ่งตรงจุดนี้คุณแพรรี่เองเนี่ยก็มองว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆแล้วแพรรี่ใช้คำว่าควรสำเนียกตักบาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้างเพราะท่านเองก็พลาดมาก่อนหน้านี้ด้วยประโยคต่างๆมาแล้วลองฟังสิ่งที่แพรรี่อธิบายความหน่อยครับ
ของอาจารย์วอนะสำหรับดิฉันคือง่ายสุดก็คือท่านต้องรับผิดชอบท่านต้องรับผิดชอบด้วยการแบบ ด้วยความกล้าหาญ ในฐานะที่เป็นพระ และเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะครั้งนี้ท่านพลาดท่านไม่ต้องแก้ตัวอะไรเลย ไม่ต้องแก้ตัวท่านพลาดดิฉันก็ไปดูคลิปมาแล้วท่านพลาดจริงๆท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติของ ของบอสคนนั้นน่ะ ท่านอ่านประวัติไป support เขาบอกว่าไปอ่านประวัติเขามาแล้วเขาเป็นคนสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมันคือไปมันคือการไปมันคือการไปอะไรอ่ะดิฉันว่ามันคือการที่เราไปแบบ เขาใช้คำว่าอะไรวะมันคือการที่เราไปรับรองอ่ะ มันคือการที่เรา ไปรับรองคนคนหนึ่งว่าเนี่ยคนคนนี้เอาแบบอย่างได้อะไรได้โดยโดยที่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้รู้จักประวัติเขาจริงๆเออเหมือนเราไปการันตีคุณสมบัติของเขา อย่างเงี้ย ซึ่งอาจารย์วออาจจะ อาจจะไม่รู้จริงๆซึ่งก็เหมือนใครหลายคนที่อาจจะไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยเบื้องหลังเขาทำอะไรมาบ้างซึ่งซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ท่านต้องยอมรับว่าต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลย ง่ายๆคือท่านก็แค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า อาตมามองคนผิด อาตมามองคนผิดจริงๆแล้วก็อาตมาก็ขอโทษในบางส่วนที่อาตมาอาจจะไปพูดแล้วทำให้คนเข้าใจว่าอาตมาไปส่งเสริมให้คน มีความรู้สึกว่าบริษัทอันเนี้ยดีและ น่าจะแบบไปร่วมลงทุนหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ แค่นั้นพอจบไม่ต้องไปไม่ต้องไปอย่างอื่นแค่นี้พอ แบบตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างผมคงไม่ต้องทวนแล้วนะว่าท่านวอท่านเขียนว่าอะไรเพราะเมื่อคืนนี้เราอ่านทุกประโยคอย่างละเอียดแล้วแต่อาจจะมีคำบางคำซึ่งสังคมบอกเอ๊ะเอาจริงคือท่านท่านโกรธอยู่หรือเปล่าและเป็นพระเนี่ยควรจะละความโกรธเนี่ยนะฮะเพราะคำอ่ะถามว่าแรงไหมคือมันแรงฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยแล้วคำแบบนี้ออกมาจากปลายปากกาท่านวอใช่หรือไม่เพราะบางคนก็สงสัยหรือลูกศิษย์เขียนให้ท่านแต่ท่านลงท้ายข้อที่เจ็ดไหนเอาข้อที่เจ็ดขึ้นจอให้ดูหน่อยสิ
อืม
ข้อที่เจ็ดท่านเขียนว่าคือพระพี่เลี้ยงของคุณหนุ่มที่บวชที่เชียงรายมันก็เลยกลายว่าอ้าวถ้าอย่างนี้เอาตัวกระดาษของท่านขึ้นมาให้ดูหน่อยสิฮะกระดาษวรรคสุดท้ายเลยเนี่ยฮะเออเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้วรรคนี้เอาก็ท่านวอเขียนสิล่าสุดเอาสั้นๆไหนลองเปิดภาพของพี่หนุ่มกรรชัยสมัยตอนที่บวชขึ้นมาคู่ขนานด้วยเพราะวันนี้ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับได้ชี้แจงในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยคุณหนุ่มกรรชัยเองได้อธิบายว่ายืนยันว่าไม่ใช่ศาลเตี้ยเพราะผมไม่มีกฎหมายในมือผมไม่ใช่ตำรวจผมไม่ใช่ศาลเป็นเพียงแค่กระบอกเสียงอยากจะช่วยเหลือคนตัวเล็กๆที่ถูกคนตัวใหญ่ๆรังแกหรือคนยากจนที่ถูกเขาหลอกลวงคุณหนุ่มยังบอกอีกว่าเห็นที่โพสต์วันนี้ไม่รู้อาจารย์โพสต์จริงหรือเปล่าหรือออกมาจากแอดมินหรือออกมาจากใจพระอาจารย์จริงๆหรือเปล่าแต่ผมเสียใจที่เห็นแบบนี้อยากบอกว่าสิ่งที่พิมพ์มาทั้งหมดข้อหาหมิ่นประมาทกฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติไว้ว่าห้ามผมฟ้องหมิ่นประมาทพระนะครับแต่เมื่อพระอาจารย์เคยเป็นพระอาจารย์ของผมมาก่อนครั้งนี้ทั้งหมดที่อาจารย์พิมพ์ผมใส่บาตรให้พระอาจารย์นะครับผมไม่ฟ้องพระอาจารย์นะครับแล้วคุณหนุ่มก็ยกมือไหว้ นี่ฮะนี่คือสมัยก่อนตอนที่คุณหนุ่มได้ไปบวชอยู่กับท่านวอแต่ก็เอาแหละคุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องนี้คุณหนุ่มเขาก็ได้พูดแล้วรอแต่ท่านวอกลับมาจากญี่ปุ่นเอาแหละบางภาพผมขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันไม่ใช่ว่าจะช่วยท่านวงท่านวอนะคือผมก็อยากฟังว่าภาพที่กำลังแชร์กันอยู่ตอนนี้ภาพท่านลุยหิมะผมใช้คำนี้แล้วกัน มันเป็นภาพตอนนี้หรือเปล่า ต้องให้เครดิตอีซอขยี้ข่าวเดี๋ยวท่านก็ลองลองไปหาดูเอาละกันเนี่ยนะแต่ไม่ต้องขึ้นจอนะเพราะมันมีภาพท่านไปลุยหิมะ คนก็เลยบอกอ้าวท่านไม่กลับนี่ท่านไปไหนขนาดเดียวกันวันนี้หลวงพ่อพยอมพูดแล้วนะฮะหลวงพ่อพยอมท่านก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเอาจริงๆสำหรับท่านวอเนี่ยคุณผู้ชมฮะในส่วนของท่านวอถือว่ามีประโยชน์ต่อศาสนา
ใช่
และที่สำคัญในกลุ่มวัยรุ่นและปัญญาชน
ใช่และยังบอกอีกด้วยนะคะว่าอย่า สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าหาพระนักเทศนักเขียนลักษณะแบบนี้ยากจึงอยากฝากบอกท่านวอว่าอยากให้หนักแน่นอย่าใจน้อยอย่าถอดใจให้อยู่กับพระรัตนตรัยช่วยเผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนาต่อไป
ยึดหลักท่านพระพุทธทาสเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์กับโลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยส่วนคำว่าฆาตกรต่อเนื่องอาตมามองว่าไม่เหมาะสมนี่คือการเปิดศัตรูเพิ่มฟังเสียงหลวงพ่อพยอมครับ
กรรชัยก็เยอะ คนเชียร์ก็เยอะ ถ้าท่านพอไปตำหนิ อย่างนั้นฝ่ายที่ไม่พอใจใช่ไหมฝ่ายชอบกรรชัยอ่ะ
ค่ะ
หนุ่มก็ต้อง ถล่มท่านวออีก
ก็คือท่านวอก็ควรที่จะ
จะนิ่งซะดีกว่า พูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง แต่การชี้ว่าตัวเองไม่มีเจตนาที่จะไป สนับสนุนให้คนมาเสียเงินเสียทองเพราะเชียร์บริษัทนี้ ก็จะ ดีดี แต่คนแต่เชื่อว่าคนที่ยังติด ความสามารถ เขียน ติดปีกทางปัญญาอ่านแล้วได้ได้ใจวัยรุ่นเยอะ
เชื่อว่าพระคุณเจ้าเชื่อว่าพระเอ่อท่านวอนี่คือไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นการ
คงไม่น่าจะเจตนาเอาอย่างนี้นะกัน
ค่ะ
เชียร์ทำปลอดภัย
ค่ะ
ถ้าเชียร์บริษัทอันตราย
หลวงพ่อพยอมท่านก็พูดน่าคิดเพราะฉะนั้นก็ลองน้อมนำไปฟัง
ค่ะ